สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะเด็กๆแม็กกี้ สวัสดีหน่อย สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกๆท่าน แม็กกี้มา มาเป็นตัวแทนละ น้องหญิง น้องหญิง น้องหญิงมาสวัสดีหน่อยดิสวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ้ะ น้องหญิงมาสวัสดีแต่เช้าเลยเสื้อผ้ายังไม่ถอดเลย โนะโดน โดนตีแต่เช้าเลย ก็เมื่อกี้ผมเอายาให้มาเวลใช่ไหมมาเวลเขากินยายากยาก จะมานาโนะก็จะมาแย่งกิน แล้ว มีวากใส่กัน ไปโดนเนี่ยตอนนี้มาทำมาเป็นหาหมัดให้มาเวล เหมือนประมาณว่าให้ผม ทำให้ผมโมโหไง อืมเนี่ยเดี๋ยวเขาดูเขาทำท่าทำทาง ปกติเขาไม่ได้มาอะไรกับมาเวลนะ มีคำชำเลียงมองด้วย เป็นไงโดนดุเนาะ แม็กกี้ แม็กกี้ เมื่อเช้านี้หนาวใช่ป่ะ ใช่เมื่อเช้านี้หนาว ตาเลยใส่เสื้อให้ เป็นหนุ่มหล่อพี่ใหญ่ทั้งสอง ฮะ พี่มาร์ค พี่มาร์คกับแจ็คสันพี่มาร์คใครไปฉี่ตรงนั้นน่ะ พูดไม่ขาดครับอ๋อฉี่ในตรงนี้ได้แม็กกี้อ่ะฉี่บ่อย น้ำโชคไม่ออกมาเหรอ ฮะน้ำโชคไม่ออกมาเหรอ ไม่ออกมาต่อ <laughs> พี่มาร์ค สุนัขจิ้งจอก ดูมาวิว น้ำโชค น้ำโชค น้ำโชคไม่ออกมา อาตานั่งด้วยคนนะตาไม่ได้เอาหน้ากากมาเนี่ย ตาไม่ได้เอาหน้ากากมาเลย ตาไม่ได้เอาหน้ากากมาเลยตานั่งด้วยคนอ๋อนั่งด้วยคนอ่ะ พี่ใหญ่ทั้งสอง พี่มาร์ค พี่มาร์คกับแจ็คสันจ้ะอืมอืม จ้ะ เอาน้องใครใครอยู่ข้างหลังเอาน้องหญิงอืมน้องหญิงว่าไงจ๊ะ จ้ะอืมน้องหญิง อืมจ้าน้องหญิงคนสวย น้องหญิงคนสวย นาโนะนาโนะโกรธตาแน่เลย ตาดุเขาเช้า ก็เขาอะวาก วากแรงด้วย เมื่อกี้ เขาไปไหนนาโนะ นาโนะไปไหนอะฉันมองไม่เห็นนาโนะ <laughs> โกรธอยู่ไม่ใช่นาโนะเธอโกรธฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ อืมพวกเธอนี่กันนะฮะ ต้องรักกันนะ ใช่ไม่รักกันนะอืมทะเลาะกันไม่ได้นะ น้ำโชคไม่ออกมาพวกเธอ น้องเธอไปเรียกน้ำโชคมาดิเธอไปตามน้ำโชคออกมาดิน้ำโชค น้ำโชค นี่แล้วแต่อารมณ์เขานะทุกคนน้ำโชค เขาไม่อาบน้ำ น้องหญิง ตาหญิงจะนั่งตักตาเอาหญิงเขาลงตัก อะไรนะ อืมโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคตาไม่โกรธแล้วตาไม่โกรธก็ไม่โกรธ ก็อย่านี้กันนะ อย่ามีปัญหากันนะ อืมไม่โกรธก็ไม่โกรธ โอ้ตาเปิดน้ำทิ้งไว้อะ ตาเปิดน้ำทิ้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตาไปปิดน้ำก่อน น้องหญิงลงก่อน น้องหญิงลงก่อนตาจะไปเปิดปิดน้ำก่อน ตาจะปิดน้ำโน้ไปปิดน้ำให้หน่อยดิ อืม ลง โอเคโอเค ตาไม่ใส่หน้ากากเลย โอ้อย่า อย่ามีปัญหากัน อืม โน้ เออ แม็กกี้แม็กกี้อยู่ไหน แม็กกี้อยู่ข้างหลัง น่น้องหญิง อย่าเป็นแม็กกี้อยู่ไหน อะไรของเธอนี่ อ่ะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้ขึ้นอ่ะอ่ะขึ้นดิ ขึ้นดิ อ่ะตาให้ขึ้นอ่ะขึ้นขึ้น โนจะไม่ขึ้นใช่ไหมฉันจะรู้ว่า น่า เอ๊ะแจ็คสันฮัลโหลแจ็คสันนี่เอา ฮัลโหลฮัลโหลไม่เอาแจ็คสัน แจ็คสันไม่ได้ อ่าหญิงหญิงหญิงเดี๋ยวแจ็คสัน อ่าโนเธอจะวุ่นวายอะไรกันเนี่ย แจ็คสันเขามากอดตาเนี่ยโนเธอตาเขากอดแจ็คสันก่อน เธอกอดบ่อยแล้วโอเค แจ็คสันหนูฉันจะกอดแจ็คสันก่อนเธอจะมัน โอเคโอเคเอาหอมมา โอเคโอเคไปละโอเค แจ็คสันมานี่ เนี่ย ยีโน่นี่ เมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้ นั่งลงเมื่อกี้นั่งลงก่อนนั่งลงเมื่อกี้นั่งลง หนู เมื่อกี้ ข้ามหัวไปข้ามหัวมาแจ็คสัน นะ พี่จะกอดแจ็คสันมัน คือไปปิดน้ำหน่อยป่ะ แจ็คสันไม่ได้กอดแล้วแจ็คสันไปแล้ว โน นี่น้องหญิงนั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน น้องหญิงนั่งอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมน้องหญิง น้องหญิงนั่งอยู่ตรงข้างๆไอ้เจโนโอเคโอเค ไม่สั่นอืม ไม่สั่น มาเวลมาดิมาเวล มาเวลมาดิมาเวล มาเวลนี่ตรงนี้มาเวล โอเคโอเคโอเค แจ็คสันนะแจ็คสัน แจ็คสันไปแล้วโอ้ ผ่านอะไร แม่โนแม่โนแม่โนทำไมหน้าเธอดำฮะหน้าทำไมเดินดำ ฉันขี่หลังเธอมั่งแม่โนแม่ต่อหน้าฉันนะ ต่อหน้าฉันนะ อืม แจ็คสันไม่ตรงนี้แจ็คสันไม่ตรงนี้แจ็คสัน แจ็คสันไม่นี่มาตรงนี้ดิ แจ็คสันอ้ออ้อมาตรงนี้อ้อมาตรงนี้ โอเค ไปจะไปปิดน้ำแล้วโอเค อ๋อ ดูน้องหญิงดิ น้องหญิง แม็กกี้ เอ๊ะทำไมน้ำโชคไม่ออกมาด้วยอ่ะฮะ ฮะแม็กกี้ น้องไปพาไปเรียกน้ำโชคมาไปไปเรียกน้ำโชคมาไป เอาลูกอ่ะเอามาวิน เอาวิลลี่มา วิลลี่มา เอาวิลลี่มา วินกินไปนะ เอาวิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิลลี่ก็มา วิลลี่อ่ะลูก อ่ะ นี่ค่ะเซ่ เมื่อกี้มาวินทานเสร็จแล้วอ่า วิลลี่กินซะนะเดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์ขยะกัน วันนี้เขา มาเก็บขยะวันศุกร์วิลลี่กินน้ำนี่นะฉันเพิ่งล้างน้ำเนี่ย เพิ่งล้างน้ำสะอาดทุกคนเพราะว่าหมาเขาคอยมากินตรงน้ำนี้ หมาจรต่างๆ วิลลี่ฉันเข้าบ้านนะลูกนะ เข้าบ้านแล้วนะโอเคโอเคจ้ะ ทุกคน ตอนนี้ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว สงสัย น่าจะไปทำงานแล้ว เพราะว่าประตูปิด ไม่เห็นเจ้าเสือเลยสงสัยเขาไปกับแม่เขาแล้วแน่เลย เพราะว่านี่แปดโมงกว่าแล้วไง วันนี้ลุงจรมาครบ อ่าก็ล่ำก็มาเมื่อวานไม่ให้มาทุกคนรู้ป่ะผล กลับไปถึงบ้านโซฟาพังกว่าเดิมอีกกัดกระจุยเลยแล้วทำหน้าตาหยิกใส่ด้วยโอ้กัดแบบเละเลย โดนตีเลย เขางอนเนี่ยเขาไม่ได้มา ลูกน้องกับ ลูกน้องกับอาจารย์ โอเคตามไปดูนะว่าคุณยายอยู่ไหมเดี๋ยวฝากของไว้ให้คุณยาย เพราะว่าเสือไม่น่าอยู่แน่เลย เอานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวตาลงไปแป๊บหนึ่ง โอเคนะ ลุงจอนเขาก็นั่ง เท่อยู่ข้างหลังอะ โอเคนะ น่าจะไปทำงานทุกคน รถอยู่ แต่เขาน่าจะไปกับพ่อเขาป่ะ <laughs> เสืออยู่ไหม หรือไปทำงานแล้ว เดี๋ยวดูดิแอบดูดิ เสืออยู่ไหมอยู่ <laughs> อยู่เหรอ <laughs> นึกว่าเธอไปทำงานแล้วเออเดี๋ยวฉันเข้าไปโอเคเดี๋ยวจะเข้าไป โอเคนะ นึกว่าไปทำงาน เขานอนอยู่ โอเค เสือนอนอยู่โอ้โหยังไม่ตื่นเลย เอาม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 า มาอืม <laughs> นึกว่าเขาไปทำงานแล้วทุกคน ทำงานแล้วฉันนึกว่าเธอไปทำงานแล้วมามากินข้าวก่อนไหมมา กินข้าวก่อนนะมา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  อ่ะ เร็ว เอาเร็วเอา เอาลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยลงมากินก่อน ลงมากินก่อน ลงมากินก่อนลงมาก่อน ลงมากันลงมากันลงมากัน อืมลงมากินก่อนเออกินก่อน เออกินก่อน ทุกคนเขาอยู่เขานอน เขานอน เขานอนอยู่ กินก่อน เอาฉันแกะใส่ชามดีกว่า แกะใส่ชามนะ อ่ะใส่ชามใหญ่จะได้นิดกินง่าย อ่ะโอเคอ่ะนะ กินง่ายเลยอ่ะโอเค กินง่ายกินง่าย อ่ะกินไปเลยลูก อ่า กินไปข้าว งั้นโอเคนะเธอกินไปนะเดี๋ยวฉันจะไปละเพราะว่าฉันจะไปในเมือง เพราะว่านี้เออจอนนี่กับกอลัมมา ให้เขากินไปครับทุกคน โอเค เสือเขาทานข้าว เห็นไหม เขาทานเขากำลังทานข้าวอยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาออกหน้าต่างเขาออกได้ วันนี้พ่อเขาอยู่บ้านไม่รู้ว่าพ่อเขาจะออกไปไหน โอเคครับกลับแล้ว เอาตาทำไมไวอ่ะ เสือกินข้าวอยู่ ฉันไม่อยากอันนี้ ไม่อยากกวนเขา เขาจะได้กินข้าวเพราะเราจะได้รีบไปไงรีบไปในเมืองกัน อืมโอเคตาไปเลย จ้ะแหม มาด มาดอืม ถอดเสื้อเองเป็นด้วยนะอืมมาดมามาหอมแก้มหน่อยดิหอมหน่อย ตาหอมแก้มหน่อยดิ ไม่เอาตาอายผมโตแล้ว หอมหน่อยนะ หอมหน่อยนะโอ้ยตา ไม่เอา โอ้กำลัง โอเคโอเคไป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 อืมไปก็ไปละทุกคน <laughs> กวนนิดกวนหน่อยไม่ได้ ไปละ